<laughs> ดีใจที่ได้ช่วยพม่านะฮะ หมาเคยเดินนำทาง แต่ตอนนี้ไม่มีหมาในพม่านะ ก็ต้องช่วยตัวเอง ไม่ใช่เกรงใจหมา แต่พอถึงเวลา ก็เพลิดเพลินเดินเอง หมาเขาแก่หนังก็กลับ ก็แสนเสียดายหมาเก่ง ก็ไม่ถึงกับเซ็ง ชีวิตยังไม่สาย มืดนอกก็แจ้งใน ก็ไม่ต้องใช้มานำ จะล้มลุกคลุกคลานก็ไม่ใช่พืชล้มลุก คุณมีสุขหรือทุกข์จะคลำทางไปทาน จะถึงช้าไปหน่อย ก็ค่อยค่อยเคาะค่อยค่อยคำก็ไม่ต้องใช้มานำก็เพลิดเพลินเดินเอง วตานกิเลสคุม ว่าปิมทะเรนจุมไปเรื่อยไป ยาสโดดดาจิมบัดอุปา ยาเทียว นานามนุเมตกุมชุก อุมบปิมชื่อเทศกุม เห็มดำดอกแก้มกลม เห็นที่เห็มหมากำลังหนุ่ม เฮิด จะล้มลุกคลุกคลาน ก็ไม่ใช่พืชล้มลุก คุณมีสุขหรือทุกข์จะคลำทางไปทาน จะถึงช้าไปหน่อยเยอะ ก็ค่อยค่อยเคาะค่อยค่อยคำก็ไม่ต้องใช้มานำ ก็เพลิดเพลินเดินเองบอยน้ำเปียที่โยดีโดดโดด ตัด เพลงใหม่ ยังไม่มีชื่ออาจจะชื่อว่า เพลงไม่มีหมาหรือหมาไม่มีหมาแก่หมาเก่าหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับหมา อาจจะสอดคล้องบ้างพอสมควรนะครับดีใจที่ได้มาช่วยพม่าที่ธรรมศาสตร์นะครับ ถ้าวาสนามีอาจจะได้ไปช่วยที่พม่าเลย ขอบชายแดน ขึ้นภูเขาติดชายแดนพม่านะฝั่งละนองก็ได้หรือตรงไหนก็ได้แล้วก็ ทำเวทีบนภูเขา ยิงเสียงร้องไปไกลๆด้วยแสงไมโครเวฟ <laughs> หรือไม่เราอาจจะขึ้นเครื่องบิน 430 ติดเครื่องเสียงข้างบนแล้วเล่นข้างบนแล้วยิงลงมาข้างล่าง ไม่เลวเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าไม่ถูกยิงตกก่อน ครับ ก็ได้แต่ครับนะฮะ ดีใจที่เจอเพื่อนเก่าๆ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ช่วยเกี่ยวกับประชาธิปไตยก็เจอหน้าประเภทนี้ ก็ดีใจนะฮะที่ยังหลงเหลือมีชีวิตรอดกันมาหลายคน <laughs> เพื่อนที่หน้าใหม่ก็คงจะใหม่แบบเก่านะ ใหม่แบบเห็นกันบ่อยๆเหมือนที่อาจารย์พูดมันก็คงไม่ต่างกับ14ตุลาหรือ6ตุลา มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ เกิดขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นเรื่อยๆจนกว่า จะมีมนุษย์ต่างดาว มารบกวนโลกเราโลกเราถึงจะรวมพลังกันสู้กับมนุษย์ต่างดาว อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้ไม่มีใครสู้ใครก็สู้กันก่อนอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างกลุ่มปกครองซึ่งมี เป็นสิ่งที่มีชีวิตชนิดหนึ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ไม่กี่ชนิดไม่กี่ชีวิต ฉะนั้นสำหรับคนบางส่วนที่เสียชีวิตไปหรือว่า คนบางส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่สูญเสีย อะไรไปก็ คงมีเพลงสักเพลงหนึ่งให้ เพลงนี้ที่จริงแล้วแต่งให้สำหรับเธอคนหนึ่งที่ อยู่ในเหตุการณ์14ตุลาและ6ตุลา แต่คงถึงพม่าเนาะ ยิ้มเหงาเงาเศร้าพองามงามมีคนถามว่าเธอคือใคร ทั้งทั้งโลกนี้ก้าวไกลแสนไกลเธอยังสดใส อยู่ในโลกเก่า ยิ้มเงาเงา ของคนงามงามคนที่แบกหามโลกไว้ครึ่งหนึ่งโลกวันนี้แม้งามเพียงครึ่งก็ครึ่งของเธอที่สร้างที่ทำ เศร้างามงามโปรดอย่าถามถึงความทรงจำเรื่องความพลัดพรากจากคนที่เธอรัก ยิ้มเงาเงา ของคนงามงามคนเงา ของคนงามงามคือนิยามของความทุกข์ยากถ้าครึ่งโลกร้ายที่ฉันทางถากเป็นครึ่งโลกสวยขอมอบให้เธอ คงยังมี พี่สาวอยู่นะฮะคนหนึ่ง ทุกวันเธอก็นั่งเหม่อมอง ไปในทิศทางต่างๆที่เธอคิดว่าจะมีอะไรบางอย่างของเธอ หลังจากผ่านการต่อสู้ ตรากตรำกับชีวิตของการต่อสู้มา10 กว่าปี คงไม่ใช่คนเสียสติหรือคน หมดสติอะไรเพียงแต่ว่า ความคิดของเธอสดสวยอยู่ในความรู้สึกของเธอเองเท่านั้นเอง ยิ้มเงาเงา เศร้าพองามงามมีคนถามว่าเธอคือใคร ทั้งทั้งโลกนี้ก้าวไกลแสนไกลเธอยังสดใส อยู่ในโลกเก่า ยิ้มเงาเงา ของคนงามงามคนที่แบกหามโลกไว้ครึ่งหนึ่ง โลกวันนี้แม้งามเพียงครึ่งก็ครึ่งของเธอที่สร้างที่ทำ เศร้างามงามโปรดอย่าถามถึงความทรงจำเรื่องความพลัดพรากจากคนที่เธอรัก ยิ้มเงาเงา ของคนงามงามคือนิยามของความทุกข์ยากถ้าครึ่งโลกร้ายที่ฉันทางถากเป็นครึ่งโลกสวยขอมอบให้เธอ ยิ้มเงาเงา เศร้าพองามงามคือนิยามของความทุกข์ยากถ้าครึ่งโลกร้ายที่ฉันทางถากเป็นครึ่งโลกสวยขอมอบให้เธอ ขอบคุณครับ